สวัสดีครับ สมาชิกมาตามดวงทุกท่านนะครับ มาพบกับสมาชิกท่านผู้ชมกันคลิปนี้ ผมจะมาวิเคราะห์วิจารณ์ดวงชะตาชีวิตกำเนิดของสมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดราศีกันย์ครับ ดวงชะตาชีวิตท่านในรอบตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 31 สิงหาคม 2564 จะเป็นเช่นไรการประกอบอาชีพทำธุรกิจหน้าที่การงาน สุขภาพการเงินการทองโชคลาภหรือว่าความ เป็นอยู่ชีวิตครอบครัวของท่านจะเป็นอย่างไรผมก็จะมาวิเคราะห์ให้เป็นแนวทาง ให้กับท่านในเรื่องของดวงชะตาชีวิตจะได้รอบรู้ว่าดวงชะตาชีวิตท่านในช่วงเดือนสิงหาคมจะเป็นเช่นไรเรามาดูการวิเคราะห์วิจารณ์ดวงดาวที่โคจรเคลื่อนย้าย ที่ส่งผลส่องแสงให้ดวงชะตาชีวิตท่านจะมีความสว่างมีความรุ่งเรืองมีความโชคดีมากน้อยเพียงใดนะครับในรอบเดือนสิงหาคมครับ สมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดราศีสิงห์นะครับโดยทั่วไปครับ ลักษณะราศีสิงห์ดาวที่โคจร มาส่งผลทับลัคนาเกิดของท่านในช่วง นี้นะครับในวันที่ผมวิเคราะห์วิจารณ์ดวงดาวศุกร์ ดาวศุกร์นี้ จะเคลื่อนย้าย จากราศีสิงห์ เข้าราศีกันในวันที่ 14 ครับในวันที่ 14 ครับ ในวันที่ 14 สิงหาคมครับหลังจากวันที่ 14 สิงหาคมเป็นต้นไปครับ ดวงชะตาของท่านจึงจะมีความสุขมีความโชคดีครับเพราะดาวเจ้าเรือนนะครับ ดาวเจ้าเรือนราศีกันคือดาวพุธครับเป็นดาววินาศอยู่นะครับตกในราศีสิงห์เป็นดาววินาศปัญหาเรื่องสุขภาพเป็นเรื่องใหญ่กับตัวท่านในรอบเดือนสิงหาคมครับ ถ้าดาวเจ้าเรือนดาวพุธนะครับดาวพุธโคจรย้ายเข้ามาเป็นดาวเกษตรในราศีกันวันที่ 23 สิงหาคมครับ ทำให้ท่านหลังจากวันที่ 23 เป็นต้นไปครับดวงชะตาชีวิตกำเนิดของท่านถึงจะส่องแสงสว่างดีขึ้นนะครับช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวัง นะครับสมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดราศีกันครับเพราะดาวเจ้าเรือนเป็นดาวเสียครับเป็นดาววินาศปัญหาเรื่องสุขภาพเป็นเรื่องใหญ่ครับ มีเกณฑ์ที่จะต้องเก็บไข้ได้ป่วยบ่อยๆครับโดยสภาวะเรื่องของโรคระบาดอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับควรเซฟตนเองนะครับให้ดีครับ อาการปวดตามเมื่อยตามตัวนะครับปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัวปวด เกี่ยวกับเรื่องของระบบความดันในร่างกายไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนะครับที่ผ่านมาครับโรคปัญหาธาตุน้ำก็มีปัญหาพอสมควรนะครับฉะนั้น สมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดราศีกันควรระมัดระวัง สุขภาพของท่านด้วยนะครับถ้า ปัญหาเรื่องสุขภาพเป็นเรื่องใหญ่นะครับหลังจากวันที่ 23 สิงหาคมเป็นต้นไปถึงจะเข้าในเกณฑ์สภาวะเกณฑ์ที่ดีขึ้นนะครับ จึงจะเกณฑ์ที่ดีขึ้นนี่คือนี่ท่านที่เกิดในราศีกันครับส่วนเรื่องของกระดุมพระนะครับการเงินการทองเช่นเดียวกันครับ ดาวกระดุมพระการเงินการทองเช่นเดียวกันปัญหาเรื่องสภาพคล่องไม่ค่อยดีนะครับ ในรอบเดือนสิงหาคมครับ ตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่ ตั้งแต่วันที่1นะครับถึงวันที่20นะครับถึงวันที่20สภาวะ เรื่องการเงินการทองไม่ค่อยดีเท่าที่ควรก็ต้องปัญหาระวังความอุปสรรคติดขัดบ้างนะครับ ที่ผ่านมา ถือว่าสภาพคล่องลำบากนะครับถือว่าดวงท่านที่ น่าจะไม่ปัญหามาจากเกี่ยวกับเรื่องรักษาสุขภาพของตัวท่านเองครับไม่ค่อยดีนะครับที่ผ่านมาครับเรื่องของปัตตนิครับดาวชีวิตครอบครัวชีวิตคู่ก็เช่นเดียวครับ ดาวเจ้าเรือนปัตตนิคือดาวพฤหัสบดีครับ ตก มาอยู่ในสถิตในราศีของ ราศีกุมครับซึ่งเป็นเรือนอริครับเป็นศัตรูนะครับช่วงนี้ปัญหาชีวิตครอบครัวก็มีปัญหามากพอสมควรนะครับในรอบเดือนสิงหาคมครับเหน็ดเหนื่อยกับการดำเนินชีวิตมากพอสมควรนะครับนี่คือท่านที่เกิดในราศีกันครับ เรื่องของครอบครัวก็มีปัญหาครับเรื่องของอาชีพนะครับปัตตนิมรณะสุภกรรมะ อาชีพกับประกอบอาชีพธุรกิจหน้าที่การงานเช่นเดียวครับเพราะดาวอุตสาหะเสียครับ ดาวอุตสาหะตกราศีวินาศกับดวงชะตาชีวิตท่านนะครับดาวอุตสาหะเสียเมื่อดาวอุตสาหะเสียนี่ทำให้ท่านเกณฑ์ต้องปรับเปลี่ยนหน้าที่การงานหรือเกณฑ์ถูกเลิกว่าจ้าง สัญญางานนะครับเป็นไปได้มากที่สุดนะครับแต่ว่าในชอบเดือนสิงหาคมนะครับเหน็ดเหนื่อยมากครับการดำเนินชีวิตการดำรงชีวิตเนื่องจากในสภาวะ โรคระบาดเกิดขึ้นด้วยหรือก็เป็นไปได้อีกส่วนหนึ่งครับแต่ดวงของท่านครับดวงของท่านเป็นส่วนจุดใหญ่นะครับดวงชะตาชีวิตในรอบเดือนสิงหาคมมันไม่ค่อยราบรื่นดีครับฉะนั้นท่านสมาชิกที่เกิดราศีกันนะครับควรระมัดระวังควร save ตนเองนะครับจนให้ผ่านพ้นจากวันที่ 23 สิงหาคมเป็นต้นไป ดวงใจนั้นถึงจะปรับเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นนะครับปัตตินิมรณะสุภกรรมะลาภะโชคลาภเช่นเดียวครับลาภลอยเช่นเดียวครับการมุ่งหวังโชคลาภลอยก็ไม่ค่อย ราบรื่นไม่ค่อยสมหวังนะครับมีแต่ปัญหามีแต่เรื่องของการอุปสรรคนะครับขาดเรียกว่าลาภลอยลาภเลื่อนลอยนะครับไม่ใช่ลาภลอยมาหาครับลาภลอยออกไปครับรอบเดือนสิงหาคมครับแต่ทั้งทุกสิ่งทุกอย่างครับก็ดวงจังหวะ ดวงช่วงขาลง ช่วงขาลงก็มีอุปสรรคครับถ้าช่วงขาขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างก็จะทำให้ท่านมีความราบรื่นดีขึ้นนะครับในรอบเดือนสิงหาคมครับนี่เป็นการวิเคราะห์โดยรวมทั่วไปนะครับ มาดู การวิเคราะห์ ตามทักษะวันเกิดของแต่ละท่านนะครับ ในท่านที่เกิดราศี กันครับตั้งแต่วันอาทิตย์เป็นต้นไปครับ สมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดวันอาทิตย์ราศีกันครับอาทิตย์เป็นบริวารครับ อาทิตย์เป็นบริวารณช่วงที่ ผมวิเคราะห์นะครับตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 17 สิงหาคมครับบริวารตกเรือนลาภะบริวารยังดีครับบริวารให้คุณให้โชคให้ลาภดีอยู่ครับบริวารเดินดีนะครับไม่เสียหายครับ วันอายุสุขภาพนะครับสุขภาพถือว่าดาวสุขภาพคือว่ายังทรงตัวได้ดีอยู่ครับดวงสุขภาพของท่านครับวันอายุเดชส่วนดาวเดชครับดาวเดชเสียครับ ดาวพลังอำนาจดาวเดชเสียครับดาวเดชเป็นวินาศดาวเมื่อดาวเดชเป็นวินาศทำการสิ่งใดไม่ค่อยประสบความสำเร็จความโชคดีครับมีปัญหาอุปสรรคเหน็ดเหนื่อยนะครับไม่ส่งเสริมเท่าที่ควรครับวันอายุเดชเสื่อมดาวสี พุธคือสีครับเช่นเดียวครับดาวพุธดาวเจ้าเรือนครับเป็นดาวสีตกราศีวินาศครับไม่ส่งเสริมความสำเร็จความโชคดีครับเหน็ดเหนื่อย ในเรื่องของการดำรงชีวิตมากพอสมควรรอบเดือนสิงหาคมครับตั้งแต่วันที่ 1 สิงหาคม จนถึงวันที่ 23 นะครับไม่ค่อยดีนะครับวันอายุเดชสีมูละ ดาวมูละนะครับ ดาวมูละไม่มีเกณฑ์โยกย้ายไม่มีเกณฑ์เดินทางครับเกณฑ์โยกย้ายเดินทางไม่มีครับในช่วงนี้ครับวันอายุเดชสีมูละอุตสาหะหน้าที่การงาน หน้าที่การงานก็ปัญหาเช่นเดียวครับหน้าที่การงานอุตสาหะนะครับ ดาวอุตสาหะไม่ค่อยดีครับเกณฑ์ปรับเปลี่ยนหน้าที่การงานหรือเกณฑ์โยกย้ายออกจากหน้าที่การงานถูกยกเลิกสัญญาว่าจ้างเป็นไปได้มากที่สุดนะครับ นี่คือในรอบเดือนสิงหาคมครับวันอายุเดชศรีมูละอุตสาหะมนตรี ดาวมนตรีครับดาวมนตรีก็ยังเดินดีครับดาวมนตรีดาวราหูเป็นดาวมนตรีตกเรือนสุภาพก็ยังมีผู้อุปถัมภ์ความจนช่วยเหลือเกื้อกูลได้อยู่บ้างนะครับส่วนดาวกาลกินีครับ ศุกร์คือกาลีครับศุกร์คือกาลีสภาพคล่องเรื่องการเงินการทองสภาพคล่องไม่ค่อยดีชีวิตครอบครัวไม่ค่อยดีชีวิตความรักไม่ค่อยดีนี่ในรอบเดือน กันในรอบเดือนสิงหาคมนะครับนี่คือท่านที่เกิดราศีกันวันอาทิตย์ครับ วันต่อไปครับสมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดวันจันทร์ราศีกันครับจันทร์เป็นบริวารครับ บริวารโคจรตกเป็นราศีอยู่ในราศีวิวันที่ผมมีข้อครับเพราะจันทร์เคลื่อนย้ายเร็วครับจันทร์อยู่ในราศีพิจิกครับเป็นดาวประครับช่วงนี้บริวารไม่ค่อยดีเท่าที่ควรครับวันอายุ สุขภาพมีปัญหาครับเรื่องของเจ็บไข้ได้ป่วยครับดาวอังคารคือดาวอายุพลังเรี่ยวแรงในร่างกายไม่ค่อยดีครับ ดาวอายุตกราศีวินาศระวังปัญหาเรื่องสุขภาพเจ็บไข้ได้ป่วยบ่อยนะครับในช่วงนี้ครับวัน บริวารอายุเดชส่วนดาวเดชเช่นเดียวครับดาวเดชดาวพุธคือเดชเดชเสียครับ เดชตกราศีวินาศนะครับการกระทำคิดการ มุ่งหวังสิ่งใดครับไม่ค่อยประสบความสำเร็จความโชคดีครับมีปัญหามากกว่านะครับ วันอายุเดชสีส่วนดาวสีครับดาวสีก็ยังส่งเสริม ความสำเร็จความโชคดีอยู่บ้างครับแต่ยังไม่มากเท่าที่ควรนะครับวันอายุเดชสีมูละ ดาวมูละครับ ดาวพฤหัสคือดาวมูละ ในเรื่องของปัตนินะครับดาวมูละเกณฑ์ โยกย้ายเกณฑ์เดินทางบ่อยครับย้ายที่อยู่ที่ใสหรือว่าเกณฑ์เดินทางในช่วงเดือนสิงหาคมนะครับมีเกณฑ์ปรับเปลี่ยนโยกย้ายที่อยู่ที่อาศัยนะครับ วันอายุเดชศรีมูลอุตสาหะหน้าที่การงานยังทรงตัวได้ดีนะครับหน้าที่การงานครับสหมนตรี ส่วนดาวมนตรีครับศุกร์คือดาวมนตรีโคจรมาทับลัคนาเกิดยังมี ผู้อุปถัมภ์ค้ำจุนช่วยเหลือเกื้อกูลท่านดีอยู่นะครับในช่วงนี้ครับดาวมนตรียังดีครับส่วนดาวกาลกินีคือ ดาวกาลีครับ ดาวอาทิตย์คือดาวกาลีตกเรือนลาภะโชคลาภขัดโชคขัดลาภนะครับขัดโชคขัดลาภต้องทุกสิ่งทุกอย่างต้องผ่านพ้นไปได้ด้วยดีครับนี่คือท่านที่เกิดใน วัน จันทร์นะครับท่านที่เกิดในวันจันทร์ต้องผ่านพ้นไปได้นะครับต้องหลังจากวันที่ 23 สิงหาคมเป็นต้นไปดวงชะตาของท่านถึงจะเป็นช่วงขาขึ้นนะครับ ช่วงแต่วันที่ 1 ถึงวันที่20 สิงหาคมเป็นขาลงครับหลังจากวันที่ 20 เป็นต้นไปค่อยปรับเปลี่ยนในทางที่ดีขึ้นนะครับนี่คือท่านที่เกิดใน ราศีสิงห์ ในราศีกันวันจันทร์นะครับ วันต่อไปครับสมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดวันอังคาร ราศีกันครับอังคารเป็นบริวารนะครับบริวารตกราศีวินาศกับดวงจับลัคนาเกิดท่าน เกณฑ์เสียทรัพย์เสียข้าวเสียของเสียเงินเสียทองนะครับช่วงนี้ครับไม่ค่อยดีครับวันอายุสุขภาพมีปัญหาครับสุขภาพเจ็บไข้ได้ป่วยบ่อยครับช่วงนี้ครับ มีปัญหาเรื่องสุขภาพเจ็บไข้ได้ป่วยบ่อยนะครับก็ต้องระมัดระวังตนเองด้วยนะครับวันอายุเดชส่วนดาวเดช เสาคือเดชครับเสาคือเดชทำการสิ่งใดครับก็ยังดีครับดาวเดชก็ยังตำแหน่งดีจะผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ด้วยดีครับวัน อายุเดชสีส่วนดาวสีครับ ดาวพฤหัสคือดาวสี พฤหัสสีเสียครับสีเสียสีเป็นอริดาวคู่ครองเป็นอรินะครับไม่ประสบความสำเร็จความโชคดี ในเรื่องของชีวิตการดำเนินคู่หุ้นส่วนไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนะครับช่วงนี้ครับมีเกณฑ์ ที่ต้องมีปัญหากันครับมีกระทบกระทั่งกันพอสมควรครับเรื่องของความรักชีวิตคู่ครองครับ วันอายุเดชศรีมูละ ดาวอังคารดาวราหูคือดาวมูละ ตกเรือนสุภะครับ ไม่มีเกณฑ์ย้ายที่อยู่ที่อาศัยครับ วันอายุเดชศรีมูละอุตสาหะหน้าที่การงานดาวศุกร์เป็นดาวอุตสาหะที่การงานก็ว่ายัง หน้าที่การงานตามหน้าที่การงานก็ยังดีนะครับช่วงนี้ครับหน้าที่การงานของท่านครับ ไม่มีเกณฑ์ย้ายเปลี่ยนแปลงโยกย้ายนะครับวันอายุเดชศรีมูละสหมนตรี ส่วนดาวมนตรีครับ อาทิตย์เป็นดาวมนตรียังมีผู้อุปถัมภ์ค้ำจุนช่วยเหลือเกื้อกูลได้ดีอยู่นะครับส่วนดาวกาลกินี ดาวจันทร์เป็นกาลีไม่ส่งผลเต็มที่ครับนี่คือท่านที่เกิดในวันอังคารครับปัญหาใหญ่ของท่านคือปัญหาเรื่องของสุขภาพนะครับ ปัญหาใหญ่คือสุขภาพเจ็บไข้ได้ป่วยบ่อยนะครับในรอบเดือนสิงหาคมครับ วันต่อไปครับ สมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดวันพุธกลางวันครับ พุธเป็นบริวารครับ บริวารโคจรอยู่ในตำแหน่งของ ราศีวินาศกับลัคนาเกิดครับบริวารไม่ค่อยดีครับช่วงที่ผ่านมาครับ ตั้งแต่ต้นวันที่1สิงหาคมเป็นต้นมาครับบริวารเสีย ทรัพย์เสียข้าวเสียของเสียเงินเสียทองมีแต่เรื่องยุ่งเหยิงมากพอสมควรครับมีแต่เรื่องใช้จ่ายมากพอสมควรครับ วานนะครับบริวารไม่ค่อยดีครับหลังจากวันที่23เป็นต้นไปบริวารโคจร เข้าเรือนราศีกันเป็นดาวเกษตรบริวารให้คุณให้โชคลาภถึงจะส่งผลในทางที่ดีครับบริวารอายุ สุขภาพนะครับสุขภาพก็ดีครับไม่มีปัญหาเรื่องของเจ็บไข้ได้ป่วยครับสุขภาพแข็งแรงดีครับ วานอายุเดชส่วนดาวเดชครับราหูดาว พฤหัสคือเดชตกเป็นอริครับเดชตกเป็นอริช่วงนี้ทำการสิ่งใด ก็เหน็ดเหนื่อยพอสมควรครับไม่ประสบความสำเร็จความโชคดีเท่าที่ควรครับ วานอายุเดชสี ส่วนดาวสีครับดาวราหูคือดาวสีตกเรือนสุภะ ดาวสีก็ยังตำแหน่งดีครับก็ยังตำแหน่ง ไม่เสียเท่าที่ควรครับไม่เสียเมื่อไม่เสียก็ทำการสิ่งใดก็ถือว่ายังมีช่องทาง เอาดำเนินชีวิตไปได้โดยดีอยู่นะครับวานอายุเดชสีมูละ ดาวมูละครับศุกร์คือดาวมูละโคจรทับลัคนาเกิดตั้งแต่วันที่20เป็นต้นไปครับ จะได้หลักทรัพย์หลักฐานโชคลาภการเงินการทองดีขึ้นนะครับ วันอายุเดชสีมูละอุตสาหะหน้าที่การงานครับหน้าที่การงานนะครับหน้าที่การงาน ที่ผ่านมาที่การงานมั่นคงดีครับถ้าหลังจากวันที่17เป็นต้นไปอุตสาหะวิริยะไม่ดีก็เกิดความเบื่อหน่ายท้อแท้หน้าที่การงานมีเกณฑ์ปรับเปลี่ยนหน้าที่การงานนะครับในรอบเดือนสิงหาคมตั้งแต่วันที่17เป็นต้นไปนะครับ วานบริวารนะบริวาร อายุนะบริวารอายุเดชสีมูละอุตสาหะ มนตรีนะครับส่วนดาวมนตรีครับ ดาวมนตรีจันทร์เป็นดาวมนตรียังมีอุปถัมภ์ค้ำจุนช่วยเหลือเกื้อกูลอยู่ครับส่วนดาวกาลกินีครับไม่ส่งผลเบียดเบียนกับดวงใจชีวิตของท่านนะครับ ดาวกาลีไม่ส่งผลเสียหายถือว่าท่านที่เกิดในวันพุธกลางวัน เป็นอีกวันหนึ่งครับก็ถือว่ามีความโชคดีครับถ้าหลังจากวันที่ 23 ครับดาวพุธจะเป็นดาวเกษตรในราศีกันตั้งแต่วันที่ 23 เป็นต้นไป ในวันที่ 23 เป็นต้นไปจะทำให้ท่านมีความโชคดีมีความสุขนะครับในรอบเดือน กันยายนนะครับ วันต่อไปครับสมาชิกท่านผู้ชมที่เกิด วันเสาร์ครับเสาร์เป็นบริวารครับเสาร์เป็นบริวารโคจรในราศีของนะครับบุตตะนะครับบริวารให้คุณให้โชคให้ลาภบุตรธิดาให้คุณให้โชคให้ลาภดีครับ ในช่วงเดือนสิงหาคมครับบริวารอายุสุขภาพ ปัญหาเรื่องสุขภาพเป็นเรื่องใหญ่นะครับสำหรับท่านที่เกิดราศีกันนะครับในรอบเดือนสิงหาคมครับปัญหาสุขภาพไม่ค่อยดีครับ ระวังเจ็บไข้ได้ป่วยบ่อยนะครับวันอายุเดชส่วนดาวเดช เดินดีครับดาวเดชไม่เสียครับพลังอำนาจคือว่ายังส่งผลดีครับดาวเดชเดินดีครับวันอายุเดชสีส่วนดาวสีครับ ดาวศุกร์คือดาวสีดาวสีโคจรทับลัคนาเกิดยังมีโชคลาภลอยบังเกิดขึ้นการเงินการทองถือว่ามีช่วงติดขัดอุปสรรคมันผ่านพ้นไปทำให้ท่านมีความโชคดีขึ้นมา บ้างนะครับในช่วงเดือนสิงหาคมนะครับ บริวารอายุเดชและสี มูละครับ ดาวมูละ ดาวมูละนะครับไม่มีเกณฑ์โยกย้ายไม่มีเกณฑ์เดินทางครับแต่หลังจากวันที่17ไปนะครับมีเกณฑ์โยกย้ายเดินทางหรือย้ายที่อยู่ที่ใส่ย้ายปรับเปลี่ยนหน้าที่การงานเป็นไปได้มากที่สุดนะครับวันอายุเดชสีมูละ วันอายุเดชสีมูละอุตสาหะนะครับอุตสาหะหน้าที่การงานมั่นคงดีครับ ไม่มีปัญหาเรื่องหน้าที่การงานครับไม่มีปัญหาเรื่องหน้าที่การงานครับอุตสาหะมนตรีนะครับ ดาวมนตรีครับช่วงที่ผ่านมาครับดาวมนตรีเสียครับ ดาวอังคารเป็นดาวมนตรีตกราศีวินาศกับดวงชะตาของท่านทำให้ท่านช่วงนี้ต้องพึ่งพาอาศัยตนเองมากกว่าถึงจะประสบความสำเร็จความโชคดีครับส่วนดาวกาลกินี ดาวกาลีครับดาวกาลีตกราศีวินาศ ไม่มีตัวเบียดเบียนนะครับแต่ถ้าหลังจากวันที่23เป็นต้นไปดาวกาลีนะครับทับลัคนาเกิดทำให้ท่านมีปัญหาเรื่องขัดแย้งทางความคิดปัญหาเรื่องชีวิตครอบครัวมีมากพอสมควรนะครับในรอบเดือนกันในรอบเดือน สิงหาคมของราศีกันนะครับนี่คือท่านที่เกิดใน ราศีกันนะครับในราศีกัน ท่านที่เกิดราศีกันในรอบเดือน สิงหาคมนะครับนี่คือท่านที่เกิดราศีกันสำหรับที่เกิดในวันเสาร์ครับ วันต่อไปครับ สมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดวันพฤหัสบดีครับ ราศีกันนะครับดวงชะตาชีวิตท่านในรอบเดือนสิงหาคมครับที่ผมจะวิเคราะห์วิจารณ์จะพฤหัสเป็นบริวารครับ พฤหัสบริวารบริวารตกเป็นอริครับเป็นอริครับเกณฑ์เสียทรัพย์เสียข้าวเสียของหรือว่าเกณฑ์ซ่อมแซมบำรุงข้าวของเรื่องของสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆภายในครัวเรือนมากกว่านะครับในรอบเดือนสิงหาคมครับบริวารอายุสุขภาพแข็งแรงดีครับปัญหาเรื่องของอายุสุขภาพไม่มีปัญหานะครับมีสุขภาพแข็งแรงดีครับวันอายุ บริวารอายุเดชส่วนดาวเดชครับ ดาวศุกร์คือดาวเดชเดชเดินดีครับทับลัคนาเกิดนะครับ เดชโคจรทับลัคนาเกิดตั้งแต่วันที่20ไปนะครับตั้งแต่วันที่20ไปเดชโคจรตั้งแต่วันที่14นะครับ14ไปนะครับดาวเดชเดินดีครับทับลัคนาเกิด ทำให้ท่านมีความโชคดีตำแหน่งที่กันในตำแหน่งเดชเดินดีไม่เสียครับทำการสิ่งใดประสบความสำเร็จความโชคดีครับ วันอายุเดชสีส่วนดาวสีครับอาทิตย์คือดาวสีตกเรือนลาภะหรือว่าจงผลผลดีครับแต่ถ้าดาวสีเสียก็คือราศี ดาวอาทิตย์โคจรย้ายเข้าราศีสิงห์ดาวสีจะเป็นดาวเสียครับดาวเสียทำการสิ่งใดก็จะเหน็ดเหนื่อยกับดวงท่านนะครับในรอบเดือนสิงหาคมครับวันอายุเดชสีมูละ ดาวมูละครับจันทร์คือดาวมูละไม่มีเกณฑ์โยกย้ายไม่มีการปรับเปลี่ยนหน้าที่การงานครับโยกย้ายที่อยู่ที่อาศัยไม่มีครับในช่วงนี้ครับ วันอายุเดชศรีมูละอุตสาหะหน้าที่การงานครับดาวอุตสาหะที่การงาน ตั้งแต่วันที่1สิงหาคมนะครับถึงวันที่23สิงหาคมไม่ค่อยดีครับในช่วงนี้ครับดาวอุตสาหะ ไม่ค่อยดีหน้าที่การงานไม่ค่อยดีเกิดความเบื่อหน่ายท้อแท้มีเกณฑ์ที่ต้องปรับเปลี่ยนโยกย้ายหน้าที่การงานเป็นไปได้มากที่สุดนะครับในช่วงเดือนสิงหาคมครับวันอายุเดชศรีมุละอุตสาหะมนตรี ส่วนดาวมนตรีครับที่ผ่านมาครับตั้งแต่วันที่1สิงหาคมนะครับดาวมนตรีเสียนะครับต้องพึ่งพาอาศัยตัวเองมากกว่าครับแต่หลังจากวันที่23เป็นต้นไปดาวมนตรีโคจรเป็นดาวเกษตรเข้าในราศีกันทับลัคนาเกิดจะทำให้ท่านมีผู้ประทับค้ำจุนช่วยเหลือเกื้อกูล จะมีความสุขมีความราบรื่นดีครับในรอบเดือนสิงหาคมครับ วันอายุเดชศรีมุละสหมนตรีกาลีส่วนดาวกาลิกินีไม่ส่งผลเต็มที่ครับบุตรเป็นกาลีนะครับดาวบุตรเป็นกาลีแต่ไม่ส่งผลเต็มที่นะครับไม่เดือดร้อนเพราะบุตรนะครับแต่ว่าอาจจะมีปัญหาเรื่องของบุตรชายนะครับทำให้ท่านมีความเดือดร้อนบ้างครับนี่คือท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดีราศีสิงห์ราศีกันครับราศีกันในรอบเดือนสิงหาคมนะครับ วันต่อไปครับสมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดวันพุธกลางคืน ราศีกันในรอบเดือนสิงหาคมครับเป็นเช่นไรผมจะวิเคราะห์นะครับ ราหูเป็นบริวารครับ บริวารตกเรือนสุภะนะครับ ตกเรือนสุภะบริวารถือว่าให้คุณให้โชคให้ลาภดีครับบริวารไม่ทำความเดือดร้อนวุ่นวายครับถือว่าบริวารไม่เสียทรัพย์ไม่เสียข้าวเสียของนะครับถือว่ายังดีครับบริวารอายุสุขภาพครับสุขภาพดีครับ สุขภาพแข็งแรงดีครับตั้งแต่วันที่14นะครับตั้งแต่วันที่14สิงหาคมเป็นต้นไปดาวศุกร์คือดาวอายุสุขภาพแข็งแรงดีไม่มีปัญหาเรื่องโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนครับวันอายุเดชส่วนดาวเดชครับ อาทิตย์คือเดชตกเรือนลาภะ นะครับเดชลาภะ ที่ผ่านมาครับดาวเดชเดือนนี้ทำการสิ่งใดก็ไม่เหน็ดเหนื่อยครับ แต่ถ้าหลังจากวันที่17 สิงหาคมเป็นต้นไปดาวเดชเสียครับดาวเดชเสียพลังอำนาจเสียไม่ค่อยดีเท่าที่ควรครับทำการสิ่งใดก็ยังผ่านพ้นไปได้ด้วยดีครับทุกสิ่งทุกอย่างครับถือว่าไม่มีปัญหาอุปสรรคมากมายครับวันอายุเดชสี ส่วนดาวสีจันทร์คือดาวสีส่งเสริมความสำเร็จความโชคดีนะครับหรือว่า ยังโชคดีอยู่นะครับไม่ติดขัดซะทีเดียวครับวันอายุเดชสีมูละ ดาวมูละครับ อังคารคือดาวมูละ ดาวมูละ ตกราศีวินาศครับ ที่ผ่านมาครับตั้งแต่วันที่1สิงหาคมเป็นต้นมามีเกณฑ์เดินทางบ่อยเกณฑ์โยกย้ายที่อยู่ที่อาศัยเกณฑ์ปรับเปลี่ยนหน้าที่การงานบ่อยครับในช่วงนี้ครับถ้าหลังจากวันที่ หลังจากดาวมูละเดินดีก็จะไม่มีปัญหาเรื่องย้ายที่อยู่ที่ใดไม่มีปัญหาเรื่องปรับเปลี่ยนหน้าที่การงานครับวันอายุเดชศรีมูละอุตสาหะนะครับ ดาวอุตสาหะเสียนะครับที่ผ่านมาดาวอุตสาหะเสียเกณฑ์ย้ายหน้าที่การงานปรับเปลี่ยนหน้าที่การงานหรือเกณฑ์ถูกยกเลิกสัญญาว่าจ้างนะครับแต่ถ้าหลังจากวันที่23เป็นต้นไปดาวอุตสาหะเดินดีโคจรเข้าตำแหน่งจะทำให้ท่านมีความโชคดีเรื่องที่การงานโชคลาภการเงินการทองก็จะส่งผลไปทางที่ดีด้วยครับ วันอายุเดชศรีมุลสหมนตรีครับดาวเสาร์คือดาวมนตรีนะครับตกในเรือนของบุตรบุตรเป็นมนตรีบุตรอุปถัมภ์ค้ำจุนช่วยเหลือเกื้อกูลนะครับช่วงนี้ครับถือว่าดีครับ แต่ว่าบุตรธิดาของท่านถือว่าส่งผลให้คุณช่วยเหลือประทังค้ำจุนดีเยอะครับสำหรับท่านที่มีบุตรมีธิดานะครับ ส่วนท่านที่ไม่มีบุตรมีธิดาก็จะมีผู้อนุเคราะห์สงเคราะห์ให้ท่านมีความ สุขมีความโชคดีนะครับในช่วงเดือนสิงหาคมในท่านที่เกิดวันพุธกลางคืนครับวันอายุเดชศรีมุละสหมนตรีกาลี ส่วนดาวกาลิกีราหูพฤหัสเป็นกาลิกินีไม่ส่งผลให้กับดวงชะตาชีวิตเพราะดาวพฤหัสตกเป็นอริในตำแหน่งเป็นอริไม่เบียนดวงชะตาชีวิตถือว่าท่านที่เกิดในวัน พุธกลางคืนเป็นอีกวันหนึ่งครับจะมีความโชคดีในรอบเดือนสิงหาคมตั้งแต่วันที่ 23 เป็นต้นไปนะครับ วันต่อไปครับ สมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดวันศุกร์ครับ ศุกร์เป็นบริวารครับศุกร์เป็นบริวารโคจร ทับลัคนาเกิดตั้งแต่วันที่ 14 สิงหาคมเป็นต้นไปครับบริวาร มาทับลัคนาเกิดในราศีกันครับบริวารให้คุณให้โชคให้ลาภดีครับในช่วงตั้งแต่วันที่ 20 ตั้งแต่ดาวศุกร์โคจรเข้ามาครับส่งผลเต็มที่ตั้งแต่วันที่ 23 เป็นต้นไปครับจะทำให้ท่านที่เกิดในวันศุกร์มีความโชคดีนะครับในรอบเดือนสิงหาคมจนถึงเดือนกันยายนนะครับวันอายุสุขภาพครับสุขภาพแข็งแรงดีครับตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 17 สิงหาคมสุขภาพดีแต่ปัญหาเรื่องของสุขภาพจะส่งผลเบียดเบียนตั้งแต่วันที่ 17 เป็นต้นไปครับ 17 สิงหาคมเป็นต้นไปนะครับถึงวันที่ 17 กันยายนเป็นต้นไปสุขภาพไม่ค่อยดีเจ็บไข้ได้ป่วยบ่อยครับวันอายุนะครับเดชส่วนดาวเดช จันทร์คือดาวเดชเดินดีครับเดชไม่เสียครับในช่วงนี้ครับเดชไม่เสียถือว่าเดชเดินดี วันอายุเดชสีส่วนดาวสีครับอังคารคือสี ไม่ประสบความสำเร็จความโชคดีเท่าที่ควรนะครับ เมื่อดาวสีเสียครับเมื่อดาวสีเสียเนี่ยทำการสิ่งใดก็ ปัญหาเรื่องสภาพคล่องการเงินการทองไม่ค่อยดีในรอบเดือน สิงหาคมตั้งแต่วันที่นะครับตั้งแต่วันที่ 1 สิงหาคมจนถึงวันที่ 23 สิงหาคมดาวสีไม่ค่อยดีครับวันอายุเดชสีมูละ ดาวมูละครับที่ผ่านมาครับวันที่ 1 ถึงวันที่ 23 เกณฑ์โยกย้ายปรับเปลี่ยนหน้าที่การงาน เกณฑ์โยกย้ายที่อยู่ที่อาศัยย้ายหน้าที่การงานหรือเกณฑ์ถูกยกเลิกสัญญาว่าจ้างหน้าที่การงานนะครับตั้งแต่วันที่ 1 สิงหาคมจนถึงวันที่นะครับ 23 สิงหาคมครับหลังจากนั้นเป็นต้นไปครับ 13 สิงหาคมเกณฑ์ได้ปรับเปลี่ยนหน้าที่การงานดีขึ้นนะครับคือตั้งแต่วันที่ 23 สิงหาคมเป็นต้นไปครับวันอายุเดชศรีมูละ อุตสาหะหน้าที่การงานครับหน้าที่การงานคือว่ายังทรงตัวได้ดีอยู่ครับอุตสาหะมนตรีครับราพฤหัสเป็นดาวมนตรีตกเป็นอรินะครับเป็นอริขาดผู้อุปถัมภ์ค้ำจุนช่วยเหลือเกื้อกูลนะครับต้องพึ่งพาอาศัยตนเองมากกว่าครับ ในรอบเดือนสิงหาคมครับนี่คือท่านที่เกิดในวัน ศุกร์นะครับวันศุกร์ราศีกันครับทุกสิ่งทุกอย่างครับวันอายุเดชศรีมุละอุสหมนตรีกาลี ส่วนดาวกาลกินีครับดาวราหูเป็นดาวกาลีตกเรือนในเรือนของสุภะนะครับ โดยเบียดดาวเบียดเบียนให้ท่านไม่มีความสุขก็ยังมีอุปสรรคอยู่นะครับถือว่าท่านที่เกิดในวันศุกร์ราศีกันครับ ดวงชะตาของท่านถือว่ามีความโชคดีอยู่บ้างนะครับแต่ท่านหลังจากวันที่ 23 สิงหาคมเป็นต้นไปครับจะทำให้ท่านมีความโชคดีนะครับมีสุขภาพแข็งแรงดีนะครับโรคภัยไข้เจ็บไม่มีเบียดเบียนโชคลาภการงานหน้าที่การงานก็ได้มั่นคงดีครับที่หน้าที่การงานก็มั่นคงได้รับเปลี่ยนตำแหน่งที่การงานที่ดีขึ้นการเงินการทองสภาพคล่องทุกสิ่งทุกอย่างดีขึ้นนะครับนี่คือท่านที่เกิด ในวันศุกร์ครับเป็นการวิเคราะห์วิจารณ์ดวงชะตาที่กำเนิดของสมาชิก ที่เกิดราศีกันนะครับทั้ง8วันครับอาทิตย์จันทร์อังคารพุธกลางวันเสาร์พฤหัสราหูและวันศุกร์ ผมวิเคราะห์วิจารณ์ให้เป็นแนวทางความรู้เรื่องของดวงชะตาชีวิตในรอบเดือนสิงหาคมสำหรับที่เกิดราศีกันทั้ง8วันครับจะได้ มีความรู้เรื่องของดวงชะตาชีวิตในรอบเดือนสิงหาคมจะได้ตั้งอยู่ในความไม่ประมาทครับโดยรวมทั่วไปครับสมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดราศีกันปัญหาของท่านในรอบนี้ครับลองปัญหาเรื่องสุขภาพเจ็บไข้ได้ป่วยบ่อยนะครับ ให้ระวังปัญหาเรื่องสุขภาพนะครับโดยส่วนมากครับท่านที่เกิดราศีกันนะครับ ปัญหาสุขภาพในสภาวะในช่วงนี้ครับ โรคระบาดโควิด -19 ยังระบาดหนักอยู่ควรระมัดระวัง save ตนเองให้มากครับ ท่านที่เกิดราศีกันเป็นอีกราศีหนึ่งครับที่เสี่ยงต่อการ เจ็บไข้ได้ป่วยบ่อยนะครับระวังปัญหาเรื่องสุขภาพครับช่วงนี้นะครับในช่วงเดือนสิงหาคมนะครับท่านที่เกิดราศีกันหรือว่าเป็นดวงชะตาที่เจ็บไข้ได้ป่วยบ่อยที่สุดนะครับในรอบเดือนสิงหาคมช่วงนี้สภาวะโรคระบาดยังระบาดหนักอยู่นะครับทำการสิ่งใดก็อย่าได้ประมาทตนเองนะครับส่วนเลขเด่นตามดวงนะครับเลขเด่นตามดวง ดวงดาวที่โคจร อยู่ในลัคนาเกิดของท่านนะครับซึ่งในราศีกันนะครับดาวเจริญราศีกันคือดาวพุธนะครับ ดาวพุธแล้วมีดาวศุกร์โคจรมาทับคือเลข6ครับทับอยู่นะครับส่วนเลขที่ทำมุม ตีกลนะครับตีกลก็มีเลข ดาวเสาร์เลข7ครับแล้วก็มีดาวราหูเลข8ครับถ้าเกี่ยวกับตัวเลขโดดเด่นนะครับ ตัวเลขที่โดดเด่นนะครับก็จะมี6 7 8ครับ หรือจะเป็น6 7 7 6ครับ6 8 8 6 8 7 7 8ครับหรือจะเป็น 6446 ดาวเจ้าเรือนสถิตอยู่เลยครับ 6446 หรือว่า 467 นะครับ 468 นะครับ หรือว่าเป็น 478 นะครับ 4 จากในกลุ่มนี้ครับจะเป็นเลขเด่นตามดวงของท่านในรอบงวดประจำวันที่ 16 สิงหาคมนะครับนี่เป็นการวิเคราะห์ ตัวเลขมงคลเลขเด่นตามดวงให้กับสมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดราศีกันในรอบเดือนสิงหาคมครับ ขอบคุณสมาชิกมาตามดวงทุกท่านทุกคนทุกกำลังใจนะครับที่เข้ามาติดตามรับชม ชอบการวิเคราะห์วิจารณ์ดวงชะตาชีวิตกำเนิดที่ผมได้วิเคราะห์วิจารณ์ ดวงชะตากำเนิดของท่านที่เกิดราศีกันจะ ในรอบเดือนสิงหาคมนะครับท่านที่เกิดราศีกันก็ชอบแนวทางการวิเคราะห์ที่ผมวิเคราะห์ดวงดาวที่โคจรสถิตส่งผลให้ลัคนาเกิดของท่านตรงมีความโชคดีหรือไม่ในรอบเดือนสิงหาคมก็ฝากกดติดตามนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจในการวิเคราะห์ดวงชะตาชีวิตให้ท่านได้ติดตามรับชมอีกในคลิปต่อไปราศีต่อไปครับขอสมาชิกทุกท่านนะครับในช่วงนี้สภาวะโรคระบาด โควิด -19 ยังระบาดหนักอยู่นะครับควร save ตนเองนะครับอย่าได้ประมาทครับเดินทางไปไหนมาไหนก็ตามครับควรที่จะสวมแมสระวังป้องกันตนเองนะครับมีเจลแอลกอฮอล์ติดตัวไปด้วยทุกครั้งนะครับจะได้ตั้งอยู่ในความไม่ประมาทครับถ้าท่านสุขภาพแข็งแรงดีครับการประกอบอาชีพธุรกิจหน้าที่การงานก็จะมีความราบรื่นดีถ้ามีปัญหาเรื่องสุขภาพเจ็บไข้ได้ป่วยบ่อย ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะเป็นอุปสรรคติดตามนะครับทำให้ท่านมีความปัญหามีความเป็นอยู่ที่ติดขัดและคนในชีวิตครอบครัวท่านก็มีปัญหาเดือดร้อนเช่นเดียวครับฉะนั้นทุกท่านนะครับในช่วงนี้โรคระบาดโควิด -19 ระบาดหนักควรที่จะ save ตนเองให้มากนะครับจะได้มีสุขภาพแข็งแรงประกอบอาชีพในการงานจะได้ความสุขความเจริญความโชคดีนะครับขอให้ทุกท่านนะครับ มีความสุขความเจริญนะครับความโชคดีทุกท่านนะครับพบกันในราศีพบกันในคลิปต่อไปนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ